การความรู้สึกในการไปแข่งขันเนชั่นลีกสนามครั้งแรกรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมเตรียมพร้อมยังไงบ้างกดดันไหม
ก็สำหรับ วี เอ็น แอล ครั้งแรกนะคะ หนูก็มีความตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นรายการระดับชาติเลยค่ะ หนูก็แบบว่าจะพยายามเตรียมตัวเองให้พร้อมมากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะลงแข่งขันค่ะ เพื่อที่จะได้รับโอกาสนั้นค่ะ
กดดันไหมคะ
กดดันค่ะ กดดันแบบว่ากดดันในระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็จะพยายามหาอะไรที่ทำให้ตัวเองผ่อนคลาย กดดันน้อยลงค่ะ เพื่อที่จะให้มันรีแลกซ์มากที่สุดค่ะ
ไก่ครับพูดถึงประสบการณ์ที่ได้จากลีกญี่ปุ่นกลับมามีเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นใน skill skill ต่างๆ เอา skill ทุก skill เลยค่ะ แล้วก็จิตใจความคิด แล้วก็มีแบบอาจจะเพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้นค่ะ ให้เรากล้าให้เราไม่กลัวค่ะ
อ่ายูฟ่าครับพูดถึงการจะไปเล่นเนชั่นลีกครั้งแรกครับเชิญครับ
ค่ะ หนูก็ดีใจมากๆค่ะ ที่มีโอกาสได้ติด วี เอ็น แอล ครั้งแรกค่ะ ก็ผลงานจะออกมาเป็นไงไม่รู้แต่ว่าหนูจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้
พี่ๆแนะนำยังไงบ้างคะพี่ๆแนะนำยังไงบ้าง
พี่ๆก็ support หนูได้ดีมากๆค่ะ บางทีหนูอาจจะกดกดดันตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวนะพี่
ได้เลย
<laughs>
ได้เลย
ค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันกับพี่ๆค่ะ แค่รู้สึกกดดันกับตัวเองเฉยๆ ก็จะพยายามให้กำลังใจตัวเองมากๆค่ะ ก็จะก้าวผ่านมันไปให้ได้ค่ะ